เออ
แม่ยังแม่
ฮะไข่เราไปซื้อข้างนอกนู่นข้างในนู่นไปไข่อ่ะ เดินตามไปไปเดินตามป้าไป ไป เห็ด <laughs> เห็ด มาเร็วหันหน้ามาเอ้ยเอ้ย ไป
จับเวลายัง
เดี๋ยวค่อยจับเดี๋ยวค่อยจับ
ไม่ต้องจับ
อ่ะน้องแขวนทางนี้ทางที่เขาไม่มีเหล็กนี่ทางนี้มันนี่ไม่ เออ เฮ้ยป้าก็แขวนสองอันเออยี่สิบสาม อ่า
ไปเลย ไปเลย
จำไว้ของเราอะไร ของเราเลขอะไรลูก
เลขยี่สิบสาม
ยี่สิบสามโอเคป่ะ
จับเวลายัง
จับเลยจับได้เลย เอาโซนไปดูน้ำพุนี่ไหมมา เนี่ยน้ำพุพุ่งแล้ว ใช่ เดี๋ยวเราต้องไปหาที่นั่งก่อนลูก Ozone อร่อยกับไข่ไหมครับไข่อร่อยไหม สนุกไหมวันเนี้ยสนุกไหม
มะตูมสวยๆ
เออถ้าไม่พอเดี๋ยวไปต้มใหม่ ดีไหมลูก ดี <laughs> ที่บ้านไม่มีไข่ต้มกินกันเหรอ ฮะที่บ้านมีไข่ต้มกินเหรอต้องมากินกันที่นี่
โอ้ไข่อร่อย
อร่อยไหมลูกอ่า
ไข่ปลาตอนกำลังซูดเข้าปากเลย
อ่าหนึ่งสองเอออ่าโอเค
เนื้อ เนื้อซูดไข่ซูดไข่
ก็ใส่ซอสไหมน่ะ โอ้ <laughs> เออค่อยๆใส่นะลูกค่อยๆใส่อ่ะ
ซูดไข่
ใส่นิดนึงเออใส่นิดนึงอ่ะ อร่อยใหญ่โอ้ ค่อยๆสิลูก
ว้าร้อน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 
อืม
โอ้แดงเลย
<laughs>
แดงเลย
เท้า
แดง
<laughs> อืม
แดงอู้ เดินป่าลื่นเดินป่าลื่น
โอ้ยดีนะวันนี้อากาศแบบหนาวแบบเย็นมามาน้ำพุร้อนนี่คือกำลังดีมากกำลังฟินมากโอ้โหค่อยๆอย่าบีบมันลูก อ่าเท้าตัวเลย
แดงเลยเนี่ย
ร้อนไหมอันนี้น้ำร้อนไหมลูกไม่ร้อนนะครับ อันนี้ไม่ร้อนเท่าไหร่นะ
อุ้ย
โอ้ดำแดงจี แดงปิตี
แม่เขาดูดิ
ป้ายัง enjoy กับไข่ไม่เลิก
แม่เขาดูหน่อยที่แม่
อ่านี่ไงอ้าว เออ
แดงไม่ตีเลยเนี่ย